บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษา บอกกล่าวหลวงปู่ศิลาลูกหลานทีมงานควายเผือก นำมาต่อสู้บอกเป็นที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นขอโปรดเบิ่งแยงลูกหลาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานควายเผือกจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป บอกเป็นที่ลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นขอโปรดเบิ่งแยงลูกหลาน ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานควายเผือกจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป